สำหรับคนที่ใช้ iPad บอกเลยว่าถ้าเราใช้เคสดีการใช้งานก็จะดีขึ้นไปด้วยประโยคนี้ไม่เกินจริง อย่างปากกาที่ใช้กับ iPad ก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่เราต้องการใช้ คือถ้าเราใช้เคสที่มีช่องใส่ปากกาเนี่ยตัวเคสเขาจะมีความกว้างขึ้นกว่าปกติ แล้วเวลาที่เราไม่ต้องการใช้เราก็ต้องแบกไปด้วยอยู่ดี ส่วนเคสตัวนี้เขามาพร้อมกับซองใส่ปากกาแบบแยกเวลาเราจะพกใช้ก็มาแปะ ส่วนเวลาไม่ได้ใช้ก็ถอดออก แล้วปัญหาที่คนใช้เคสแบบฝาพับมักจะเจอคือเวลาถือใช้งานมันหนัก แต่ว่าเคสตัวนี้เราสามารถถอดแยก iPad ออกมาใช้ได้ทำให้เวลาถือใช้งานเบาขึ้นเยอะไม่ต้องมาคอยถือตัวเคสให้หนัก ส่วนความพิเศษคือตัวเคสสามารถปรับเป็นขาตั้งได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการใช้แนวตั้ง ปรับขยับองศา ปรับหงาย ปรับวางเป็นแนวนอน ปรับองศาด้านบนวางมือถือได้ บอกเลยว่าเรื่ององศาเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้หลายแบบมาก ทำได้แม้กระทั่งขาตั้งยกสูง ส่วนด้านข้างก็ยังรองรับฟังก์ชันการชาร์จปากกาได้เหมือนเดิม แค่แปะลงไปตัวปากกาก็ชาร์จตามปกติ แล้วเคสตัวนี้เขาทำออกมารองรับ iPad หลายรุ่นเลย อย่างที่ผมใช้จะเป็น iPad Air 4 ใครใช้รุ่นไหนอยู่ก็ไปเลือกกันได้ที่ตะกร้าด้านล่าง